สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
ะ
บ
แล้วก็สวัสดีพี่โมโน
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ด้วยนะคะ
มโนครับสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด ไอ เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่โมโนค่ะ ซื้อรถกับทางพี่ต้นเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อดีครับพี่ต้นบริการดีครับ ครับ
แล้วตัวรถไปดูมาแล้วเป็นไงบ้างคะ
โอ้ ก็ใช้ได้เลยครับจ้าบเลย อืม
คันนี้นำไปใช้ในธุรกิจทำกิจการด้วยไหมคะพี่
ใช่ครับใช่ครับ ผม
ทำเกี่ยวกับอะไรอยู่คะพี่
เอ่อขายมอเตอร์ไซค์มือสองครับซ่อมครับ
ซ่อมด้วยขายด้วย
ซ่อมด้วยใช่ใช่ครับ
มีหน้าร้านไหมคะพี่
มีครับมีครับ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
อยู่ เอ่อเส้นเทพารักษ์ครับหน้าเยื้องเยื้องบิ๊กซีบางพลีครับ
โอ้โหมาไกลมาก
ครับ
มาไกลถึงนี่เลย
ครับ
แล้วก็ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์ ถ้าลูกค้าอยากจะเอารถไปซ่อมหรือว่าอยากไปซื้อรถอย่างนี้ทำยังไงคะ
อ๋อ อ๋อได้เลยครับก็มีเพจของทางร้านอยู่ครับครับ
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะคะแล้ว
ครับครับ
คันนี้เป็นฟอร์ดคันแรกของทางพี่โมโนไหมคะ
ใช่ครับฟอร์ดคันแรกครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นฟอร์ดคะพี่
ก็เพราะว่าพ่อพ่อผมเคยใช้ฟอร์ดตัวก่อนหน้านี้มาครับก็ไม่มีปัญหาครับใช้งานดีครับ
ก็เลยเราก็เลยซื้อบ้างใช้บ้าง
ใช่ครับทนครับทนทนมาก
แล้วการบริการการต้อนรับภายใน Ford อาร์ เอ สาขาพระรามห้าเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อดีเลยครับพี่ต้นให้คำแนะนำดีมากครับ
อยากให้ทางพี่โมโนค่ะฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทาง Ford อาร์ เอ สาขาพระรามห้าค่ะพี่
อ๋อเออคือ ถ้าใครสนใจก็ออกได้เลยนะครับฟอร์ดพระรามห้าบริการดีครับออกได้จริงครับ
ออกได้จริง <laughs> ครับผมยืนยันว่าออกได้จริงครับ
ออกได้จริงครับ ออกได้จริงแน่นอน
นะครับผมครับ
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม
ครับ
Ford อาร์ เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะเดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะเชิญพี่ต้นเลยค่ะ
นะครับ
ครับผมนะครับก็ไงก็ขอบคุณพี่มโนนะครับผมก็ตั้งแต่วันแรกนะครับที่เราเจอลูกค้าก็มีการตระเวนดูรถหลาย
ครับ
ๆ ที่ครับแต่ก็มาจบตกลงแล้วก็มาจองรถที่เรา
ครับ
แล้วก็ตอนแรกก็ยังไม่เชื่อใจว่าเราจะสามารถทำให้เขาออกรถได้หรือไม่นะครับแล้ววันนี้ครับเป็นวันที่สำคัญของเขาครับก็คือผมทำตามคำพูดเขาสามารถรับรถกลับบ้านได้แล้วนะครับผมก็คือตั้งแต่แค่ต้นเดือนเองนะครับผมใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วก็แต่งรถได้โดนใจเขานะครับผมแต่ยังไงนะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับผมติดต่อต้นได้นะครับที่เบอร์นี้นะครับผมหรือยังไงก็ขอบคุณพี่มโนนะครับและแฟนพี่ด้วยนะครับผมที่ไว้วางใจให้เรานะครับผมครับผมขอบคุณมาก
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
คะสวัสดีค่ะ
ผมครับ